เป็นวิธีการรีโมทเข้าหาเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคเรามาดูที่เซิร์ฟเวอร์ตัว VM เราก่อนนะครับ เราเห็นว่าจะมี2อยู่ 2 เครื่องนะครับ เราเช่าไว้ 2 เครื่องนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ตัวที่เป็นVM ที่เป็นชื่อว่า Web Server นะครับ วิ่งอยู่บน ตัว Default Network นะครับ ถ้าเรามาดู Default Network นะครับ จะมีเห็นกันว่ามีการอนุญาตพอร์ต 22 อยู่แล้วนะครับ มันจะเข้าได้นะครับ ส่วน VM อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูว่ามีพอร์ต 22 ไหม สำหรับ Secure Shell นะครับ เราจะเห็นว่าไม่มีนะครับ ดังนั้นเรามาดูว่าจะมีตัวหนึ่งเข้าได้แล้วก็ตัวหนึ่งเข้าไม่ได้นะครับ เพื่อให้เราเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่เข้าได้ก็คืออนุญาต 22 ไว้แล้วนะครับ ให้เราคลิก dropdown ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Open Browser ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการ Secure Shell ผ่านตัวเบราว์เซอร์ ฝั่งคอนโซลเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เราเห็นว่าได้นะครับ เพราะว่ามีการอนุญาตเปิดพอร์ต 22 แล้ว อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้นะครับ ที่เป็น network ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังไม่มีการอนุญาตนะครับ ลองดูนะ ลอง open ดู เราจะเห็นว่ามันจะเข้าไม่ได้นะครับ มันจะ access ไม่ได้ นะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลานานตรงนี้นะครับ แต่ก็คือจริงๆ ก็คือ access เข้าไม่ได้นะครับ โอเค นี่เป็นวิธีแรกนะครับ โอเค พอเราเข้ามาได้อย่างนี้แล้วนะครับอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือเปลี่ยน password นะครับ sudo นะครับ โอเค sudo passwd นะครับ อันนี้เราก็กำหนด password ได้เลยนะครับ เป็น password root นะครับ โอเค แค่นี้นะครับ change password ไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ exit ออกจากหน้านี้นะครับ เราเห็นว่า VM มีตัวอีกตัวหนึ่งมันเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดพอร์ต 22 นะครับ โอเค ทีนี้เราต้องกำหนด firewall อนุญาตพอร์ต 22 ให้กับตัว network นี้ก่อนนะครับ ก็ไปที่ นี่นะครับ Hamburger Menu VPC Network นะครับ แล้วก็มาลงมาที่ Firewall Rule ตรงนี้นะครับ จากนั้น create firewall ตรงนี้นะครับ กด create แล้วก็ตั้ง firewall นะครับ ติ้ง2อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือก Network นะครับ เป็น Web Hosting ที่เราสร้างขึ้นใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ IP อนุญาตทั้งหมดนะครับ 0.0 และ 0 นะครับ อันนี้เราก็อนุญาตพอร์ต 22 นะครับ แล้วก็กด create นะครับ พอกด create เสร็จนะครับ เราก็จะได้ firewall rule ตรงนี้นะครับ เป็นพอร์ต 22 สำหรับ Network ที่เป็น Web Hosting 2 นะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ตัว VM ที่เราเช่าไว้นะครับ VM Instance นะครับ จากนั้นไปที่ตรงนี้นะครับ Connect ตรงนี้กดปุ่มสามเหลี่ยม drop down นี้นะครับ แล้วก็กดเลือก Open in Browser ตรงนี้นะครับ โอเค เราจะเห็นว่าหลังจากเราเปิด firewall ไปแล้วใช่ไหมครับ เราเห็นว่าเราสามารถ Secure Shell เข้าหาเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ สิ่งแรกที่เราทำก็คือเปลี่ยน password root นะครับก็คือกำหนด password root sudo ด้วยคำสั่งนี้นะครับ sudo แล้วก็ passwd แล้วก็ enter นะครับ จากนั้นกำหนด password นะครับ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ